สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายสิพามามูนทุเรียนพี่น้อง มูนทุเรียนค่ะพี่น้อง มูนทุเรียนเฮาก็ไปกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูน ทุเรียนกำลังหลายพี่น้องช่วงนี้ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง นี่ บัดนี้ก็ไปราดใส่จาน ราดใส่กับข้าวเหนียวมูนค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียน ทุเรียนแล้วก็สิมาราดใส่ข้าวเหนียวมูนค่ะพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง น้ำกับหัวกะทิราดค่ะ เอางาใส่บัดนี้ ขั่วงาโรยนะพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ ไปกินนำยายเนาะค่ะบัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ